นิทานบันเทิงธรรม เรื่อง ราชสีห์กับสุนัขจิ้งจอก ณ บริเวณป่าหิมพานต์ ในถ้ำทองแห่งหนึ่ง มีราชสีห์พี่น้อง8ตัวอยู่ด้วยกัน เป็นราชสีห์ตัวผู้7ตัว และเป็นราชสีห์ตัวเมีย1ตัว ชาตินั้น พระพุทธเจ้าของเราเกิดเป็นราชสีห์ตัวพี่ คอยดูแลราชสีห์ตัวน้องทั้ง7ตัว ราชสีห์พี่น้องอยู่ด้วยกันอย่างมีความสุข โดยที่ราชสีห์ตัวพี่จะออกไปหากิน และปล่อยราชสีห์น้องสาวเฝ้าถ้ำทองอยู่ตามลำพัง ไม่ไกลถ้ำทองนั้นนัก มีภูเขาเงินอยู่ลูกหนึ่ง และที่ภูเขาเงินลูกนั้น มีถ้ำแก้วผลึกอยู่หนึ่งถ้ำ สุนัขจิ้งจอกตัวหนึ่งอาศัยอยู่ในนั้น วันหนึ่ง ขณะที่ราชสีห์พี่ชายทั้ง7ออกไปหาเหยื่อ และปล่อยราชสีห์น้องสาวให้เฝ้าถ้ำอยู่ตามลำพัง สุนัขจิ้งจอก ก็ออกมาเดินเล่นไปจนถึงถ้ำทอง และได้พบกับราชสีห์สาวซึ่งออกมายืนอยู่หน้าถ้ำทอง
โอ้โห สวยจังเลย แม่ถ้าเราได้นางมาเป็นคู่ชีวิตแล้วก็ เราคงจะมีความสุขมากเชียวนั่นเนี่ย ว่าไงจ๊ะน้องสาว
เขามองทำไมของเขานะ
นี่น้องสาว เรานะแม้มีกำเนิดแตกต่างกันแต่ก็มีสีเท้าด้วยกันจริงไหมจ๊ะ เพราะฉะนั้นถ้าเราจะรักกันมันก็ไม่แปลกอะไร พี่พร้อมที่จะเป็นผัวเธอ เธอพร้อมจะเป็นเมียพี่หรือยัง
ราชสีห์สาวได้ฟังเช่นนั้นก็รู้สึกไม่พอใจ เพราะในบรรดาสัตว์สี่เท้าสุนัขจิ้งจอกถือว่าเป็นสัตว์ชั้นต่ำ ขณะที่ราชสีห์เป็นสัตว์ชั้นสูง จึงไม่สมควรที่สัตว์ชั้นต่ำอย่างสุนัขจิ้งจอกจะมาเกี่ยวพาราสีสัตว์ชั้นสูงเช่นราชสีห์
ว่าไงจ๊ะน้องสาว มายืนนิ่งจ้ะ นี่อย่าทำหน้าดุอย่างนั้นสิ เดี๋ยวไม่สวยนะรู้เปล่า
ถึงตอนนี้ ราชสีห์สาวเริ่มโกรธเพราะนึกไม่ถึงว่าสัตว์ชั้นต่ำอย่างสุนัขจิ้งจอกจะกล้าลวนลามไม่หยุด นางสู้ข่มความโกรธเอาไว้ในใจ
เอาเถอะ เอาไว้พี่ชายเรากลับมาก่อน เราค่อยบอก
ฝ่ายสุนัขจิ้งจอก เห็นราชสีห์สาวไม่ตอบและเดินกลับเข้าถ้ำทอง ก็รู้ได้ว่าราชสีห์สาวโกรธตน จึงรู้สึกเสียใจ จากนั้น ก็เดินคอตกกลับเข้าไปนอนสมอยู่ในถ้ำแก้วผลึกอันเป็นที่อยู่ของตนด้วยความปวดร้าวใจ ส่วนราชสีห์พี่ชายทั้ง7ตัวนั้น ตัวหนึ่งล้มควายป่าได้ หลังจากกินเนื้อจนอิ่มหนำก็คิดถึงน้องสาว ป่านนี้น้องเราคงจะหิวแล้ว มีใครเอาอะไรไปกินบ้างแล้วหรือยังก็ยังไม่รู้ กลับถ้ำทองกันดีกว่า จะได้คาบเนื้อควายไปฝากน้องสาวด้วย น้องพี่อ่ะกินซะสิฮะ เนื้อ
ไม่
อ้าว
น้องไม่กิน
ทำไมล่ะ
น้องไม่สบายใจ
เป็นอะไรไปฮะ
ก็ไอ้สุนัขจิ้งจอกบ้าน่ะสิ มันพูดจาลวนลามน้องอ่ะ
หา สุนัขจิ้งจอกเนี่ยนะ มันจะมากเกินไปละมั้งไหนมันอยู่ไหนฮะ
มันอยู่ในถ้ำแก้วผลึกที่ภูเขาเงินนั่นไงพี่
ดีดีละ กูจะฆ่ามึงไอ้หมาจิ้งจอก ราชสีห์พี่ชาย รีบร้อนเกินไปไม่ทันได้พิจารณาถึงถ้ำแก้วผลึกซึ่งมีลักษณะโปร่งใส วิ่งไปชนถ้ำแก้วผลึกอย่างแรง แล้วตกลงมาขาดใจตายที่เชิงเขา ฝ่ายราชสีห์พี่ชายอีก5ตัวที่เหลือ ครั้นกลับมา ได้ทราบเรื่องราวสุนัขจิ้งจอกพูดจาเกี้ยวพาราสีน้องสาว ก็มีความโกรธดุจเดียวกัน แต่ละตัวพลุนพลันไปที่ภูเขาเงิน หมายจะฆ่าสุนัขจิ้งจอก แต่ก็ต้องวิ่งไปชนถ้ำแก้วผลึกตกลงมาขาดใจตายที่เชิงเขาเหมือนราชสีห์ตัวแรก ราชสีห์ตัวพี่ชายใหญ่ กลับมาทีหลัง ครั้นได้ทราบเรื่องราวจากน้องสาวแล้ว ก็มีความรู้สึกไม่พอใจเช่นกัน ไหนน้องมันอยู่ไหนฮะ
มันอยู่ในถ้ำแก้วผลึกที่ภูเขาเงินนั่นไงพี่
เราต้องสอนให้มันรู้สึกตัวสักบ้าง มันจะมากเกินไปแล้ว เอ๊ะแต่ว่าน้องชายของเราน่ะโง่นี่ ไม่ยอมไตร่ตรองให้รอบคอบ จึงได้วิ่งชนถ้ำแก้วผลึกตายกันหมด ใช่แล้ว ถ้ำแก้วผลึก มีทางขึ้นลงและโปร่งใส อ๋อสุนัขจิ้งจอก มันต้องขึ้นไปทางนั้นแน่เลย ใช่แล้วใช่แล้ว เอาละ เราจะแผดเสียงร้องให้มันตกใจ มันจะได้ตื่นขึ้น แล้วก็ออกมาให้เราจัดการ เอาละ เจ้าสุนัขจิ้งจอกเจ้าเล่ห์ เดี๋ยวเถอะ จะต้องรู้สึกแน่ ราชสีห์ แผดเสียงกึกก้องกัมปนาท เหมือนแผ่นดินภูเขาจะถล่มทลาย สุนัขจิ้งจอกซึ่งกำลังนอนสมอยู่ในถ้ำแก้วผลึก สะดุ้งตกใจเพราะเสียงคำรามของราชสีห์ มันหวาดหวั่นยังบอกไม่ถูก ความเสียใจประกอบกับความหวาดกลัว จึงทำให้สุนัขจิ้งจอกดิ้นทุรนทุรายและขาดใจตายในที่สุด หลังจากบรรลือสีหนาฏสั่งสอนสุนัขจิ้งจอก โดยที่ไม่รู้ว่าสุนัขจิ้งจอกตายแล้ว ราชสีห์พี่ชายก็เดินทางกลับไปยังถ้ำทอง เอาละต่อไปเนี่ยนะไม่ต้องกลัวแล้วล่ะน้องพี่
ทำไมล่ะ
เมื่อกี้นะพี่คำรามขู่จะสุนัขจิ้งจอกมันไปแล้ว อย่าเสียใจไปเลยนะน้อง น้องยังมีพี่อีกตัวที่จะอยู่กับน้อง พี่จะดูแลเหมือนอย่างที่พี่ๆเคยดูแลมาแล้ว ไม่ต้องกลัวนะ ราชสีห์ สองพี่น้องอยู่ด้วยกันอย่างมีความสุขจนตลอดชีวิต นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่าการทำอะไรด้วยความร้อนรน มักจะเกิดความผิดพลาดขึ้นมาได้ง่ายๆบางที นอกจากจะเสียทรัพย์แล้ว ยังเสียเวลา และเสียชีวิตอีกด้วย เหมือนราชสีห์หกตัวไม่ไตร่ตรองให้รอบคอบ ร้อนรนรีบจะไปฆ่าสุนัขจิ้งจอก กลับต้องมาตายเองฉะนั้น